สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม มารีวิวไอ้ขาตั้งกล้องนะครับผมขาตั้งกล้อง ซึ่งไปได้มาจากไอ้ ไอ้ อยู่ร้าน ดี ไอ วาย ทั่วไปนะครับอยู่ส่วนมากก็จะอยู่แถวโลตัสนะครับไปได้มา เป็นขาตั้งกล้องที่ ยูทูปมือใหม่ ต้องใส่นะครับผมแล้วก็ เป็นราคาที่บ่แพงนะครับราคาแค่ หลักร้อยครับร้อยกว่าบาทร้อยเก้าเก้าครับ อ่าสิมาแกะให้พี่น้องนี่เบิ่งนะครับผม นี่นะครับ เพิ่งซื้อมานะครับเพิ่งซื้อมา นี่นะครับ ข้างในก็สิ มีสำหรับไอ้ ที่มีไป โทรศัพท์นะครับ นี่โทรศัพท์ นี่นะครับ เป็น ราคาถูกๆครับสำหรับมือใหม่ เพื่อนๆ YouTube มือใหม่ที่ ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ก็ น่าสนครับ บ่แพงครับ ครับ อันนี้ก็สิเป็น อ่านี่เนาะ อ่า ใส่กล่องทั่วไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้สิเป็น ไอ ตัว หนีบกับโทรศัพท์นะครับก็สิใส่ข้างบนนี่ ง่ายๆครับติดตั้งง่ายๆ นี่ครับ อันนี้ก็สิ ดึงขึ้นดึงลงได้ครับ ส่วนตัวนี้ก็ พับ นะครับ พับไป ยาวอยู่ครับสูง คุ้มครับมือใหม่นี่ น่าสน ร้อยเก้าเก้าครับ ก็ ดู วัสดุแล้วก็ ทนทานครับ น่า ซื้อมาใส่ครับ เป็นซื้อไว้สำรอง จักโตหนึ่งนะครับ นี่ครับ อ่าอยู่ร้าน ดี ไอ วาย ครับ อยู่ตามโลตัสหรือบิ๊กซีนะครับสิมี อันนี้ก็ สิมารีวิวประมาณนี้นะครับผมอยู่บ้าน อ่าระวังเนื้อระวังตัวนะครับตอนนี้ก็ ไปไสก็ โลตัสนี่ก็เงียบเลยครับเปิงแต่หม้องซื้ออาหาร ร้านค้าทั่วไปข้างล่างนี่ก็ปิดหมด อ่าตอนนี้ก็รู้สึกว่า อ่าล็อกดาวน์เข้มข้นนะครับ ฝากพี่น้อง ระวังเนื้อระวังตัวนะเด้อครับ มื้อนี้ช่องเกษตร ขุนกระบี่กะสิมีประมาณนี้ครับรีวิวขาตั้งกล้อง ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ครับ ที่ติดตามกันให้กำลังใจกันตลอดครับ กะ วันนี้สิมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับผม